กัลยาณสุนทรนะคะพร้อมด้วยท่านนะคะผอ.ธรณีอังคณานินะคะได้ให้เกียรติมาร่วมเป็นเกียรติในพิธีของเราเดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ นะคะ
กรุงเทพมหานครนะครับท่านวิรัตน์ มนัสสนิทวงศ์ กับผม นายที่พักของนักกีฬากรุงเทพมหานครโดยใช้ชื่อว่าหมู่บ้านนักกำลังใจแก่คณะนักกีฬาโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครผู้จัดการทีมผู้ควบคุมทีมและผู้ฝึกสอนจำนวน 330 คน มีกีฬาที่ส่งเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 11 ชนิดกีฬาประกอบด้วยฟุตบอล ฟุตซอล วอลเลย์บอล วอลเลย์บอลในร่มวอลเลย์บอลชายหาดเซปักตะกร้อ เทเบิลเทนนิสเปตองแบดมินตันกรีฑาหมากรุกไทยหมากฮอสไทยและกีฬาสาธิต 2 ชนิดประกอบด้วย จักรยานขาไถและอีสปอร์ต การเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้จะเป็นโอกาสอันดีที่นักกีฬานักเรียนของกรุงเทพมหานคร จะได้เสริมสร้างประสบการณ์การแข่งขันกีฬาในระดับประเทศ ได้มีการฝึกฝนการมีน้ำใจนักกีฬารู้รักสามัคคี
นอกจากนี้กีฬายังสร้างนักเรียนให้มีน้ำใจนักกีฬา อดทน ขยันหมั่นเพียร เกิดความรักความสามัคคี รวมทั้งได้มีโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับนักกีฬาจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ ผลสำเร็จของนักกีฬาซึ่งเป็นนักเรียนกรุงเทพมหานคร ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศหลากหลายชนิดกีฬา ได้สร้างชื่อเสียงให้แก่กรุงเทพมหานคร และครองความเป็นเจ้าเหรียญทองได้อย่างต่อเนื่องถึง 13 ครั้งติดต่อกัน แสดงให้เห็นว่านักเรียนของกรุงเทพมหานครมีทักษะด้านกีฬา ทั้งเกิดจากพรสวรรค์เฉพาะตัว และเกิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวนักกีฬา รวมทั้งการฝึกฝนเทคนิคต่างๆจากผู้ฝึกสอน การดูแลเอาใจใส่จากผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยกับผมเองมีความยินดียิ่งที่จะส่งเสริมสนับสนุนการเล่นกีฬาทุกประเภทให้นักเรียนกรุงเทพมหานครได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียม และส่งเสริมให้มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาในระดับท้องถิ่น ระดับประเทศ ระดับนานาชาติ เพื่อก้าวไปสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพประเภทต่างๆต่อไป กับผมขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการนำนักกีฬาของกรุงเทพมหานครเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ และขอเป็นกำลังใจให้คณะนักกีฬาทุกคน นำความสำเร็จและชื่อเสียงกลับมาสู่ตนเอง ครอบครัว โรงเรียน และกรุงเทพมหานคร บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขออำนวยพรให้คณะนักกีฬา ผู้ฝึกสอน และผู้เกี่ยวข้องทุกคน ประสบความสำเร็จในการเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ สมดังที่ตั้งใจไว้ทุกประการครับ ขอบคุณครับ
ตรงนี้ครับกล้องพร้อมครับ1 2 3ภาพนะครับ1 2 3 2 3อีกภาพนะครับ1 2 3ครับ1 2 3ขอบคุณมากครับ
ลำดับที่ 6 กีฬา
ครับ1 2 3อีกภาพนะครับท่าน1 2 3
ลำดับที่
1 2 3ภาพนะครับ พร้อมครับ1 2 3 2 3ภาพนะครับท่าน1 2 3อีกภาพครับ
ลำดับที่9 นะครับ
อีกภาพครับครับ1 2 3อีกภาพนะครับท่าน1 2 3 3อีกภาพนะครับท่าน1 2 3ขอบคุณมากครับ
ค่ะอีกภาพนะคะหนึ่งสองสามค่ะ
ตอนนี้ครับ
ท่านพรนิวัฒน์แป้นเพชรนะคะ แล้วก็เจ้าภาพงานยกมือสวัสดีท่านรองปลัดด้วยวันนี้ ท่านให้เกียรติมานะคะ ให้ขวัญกำลังใจพวกเรา
ถือว่าอบอุ่นมากเลยทีเดียวที่จะเป็นของกรุงเทพมหานครหรือไม่นะครับ
ใช่ไหมคะ จะเป็นเจ้าเหรียญทองไหมลูก เป็นไหม
นี่คือ
เป็นไม่เป็นวันนี้ แต่ละท่านภารกิจนะคะประชุมมากของไทยในวันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะทางท่านรองปลัดกรุงเทพมหานครนะคะท่านวิรัตน์ มนัสสนิทวงศ์นะคะรองปลัดกรุงเทพมหานครในส่วนร่วมนี้ที่ให้เกียรติ สองสาม
เฮ้
ค้างไว้เลยค่ะยิ้มเลย
มาแล้ว